บางไก่พาบ่มีนางเป็นไทยบ้านดินบ่มีหมอไก่นาเลี้ยงไก่บ่มีตัว
งวดบางอย่างนี่ที่มันออก 779
เขายกถึงสวัสดิ์ให้เกิด
ค่ะ
แล้วก็ 23ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
ขึ้นในวัด ศรัทธา
อืม
ตัดไปสังขารตัดน้ำไปโบสถ์
งวดเมื่อกี้เด้
งวดเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่างคือกันบ่
ในห้อง ตัดโตในห้องตัด
แม่นได้เลขสามตัว
ค่ะ
ในจนให้ไปให้
779
ค่ะ
เลี้ยงตัดอยู่หลังเรื่อยเห็นคนนอกไปหนีเขาป่า
ลงทุนไปอัน 500 คูณ500 779น่ะ
หลวงปู่ว่าก็อ้อมจับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้นะคะแอดพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาที่วัดป่าบ้านคำหมวยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ร่วมเดินทางแล้วก็ส่งหลวงปู่ท่านนะคะ ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 23 มกราคม พศ 2568 นะคะ หลวงพ่อท่านอายุก็ 63 ย่าง 64 พรรษานะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ถือว่าไปร่วมส่ง หลวงพ่อท่านนะคะสำหรับ FC นะคะที่ได้เคยร่วมทำบุญมานะคะ สร้างเมรุก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมา ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศในงานวันนี้นะคะ ที่วัดป่าบ้านขมวยนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
มีลูก20 คนมีหลาน 400
ถวายน้ำแล้วก็ถวายปัจจัยนะคะ
นั่งแล้วจัตถุ
มาบอกให้ฟังในอยผลว่า
อย่าลืมอายุเพิ่นบ่ค่ะ
สัพเพ ปุเรนตุสังกป
จ้า
อายุเท่าไหร่ก็
า จันโทปัณณรโสยถ
ยังบ่ทันเห็นก็ยังว่าอยู่
อ๋อ ยังบ่ฮู้
า
ยังบ่ฮู้
มณีโชติระโส
แต่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่า
ยะถา
พูดเขาว่า
สามเหรอ
63 แต่ว่าย่าง 64
โย วิวันทานุสัมภโล
ค่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ
วินาศ
นะคะอ่ะกินข้าวแซ่บๆก่อน
ตุมาเต
อ่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งนะคะ
ภวัตวันตรายโย
ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ
สุขี
ก็สาธุด้วยกันเด้อพี่น้อง
ทิคายุโกภวะอภิวันทนสี
หลวงพ่อร้อนนะคะท่านผู้ชม ที่ FC หลายๆท่านก็เคยร่วมทำบุญนำหลวงพ่อเนาะ
ส เน จังวุธาปจาย
วันนี้นะคะ
โนจัตตา
เอากะ
โล
มางานเนาะ
วัตันติอายุวันโน
ถือว่า มาส่ง หลวงพ่อท่านนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
สุขั ง ภาลัง
ขอโทษค่ะ อืม
จะได้เวลาอยู่นี่ ขอกระทาแปลให้จบนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ออกได้แล้วล่ะแต่ว่าผู้ข่าเว้าให้เห็นซื่อๆ20 นาทีใกล้ไม่ออกผู้ใดยังบ่ทันได้บูชาพระไตรเด้อไม่ออก20 นาทีพระอาจารย์เพิ่นว่า วันเวลาผ่านไปคล้ายความฝันนี่ล่ะ
มองนี่นะคะท่านผู้ชมที่เพิ่นบอกว่า
บ่ว่ามันเร็ว เพราะว่า
ตอนที่เพิ่นบวชมาใหม่ๆเนาะได้ยินข่าวว่า
วันเวลาผ่านไปคล้ายความฝัน
เพิ่นโยนไข่ถ้ามองนี่แตก
ชีวิตพังหมดไปน่าใจหายไหมล่ะ
โยนมาหมองนี่น่ะถ้าหมองที่แตกก็คือว่าถ้าเพิ่นมรณะไปเพิ่นว่า
บอกไปหลายกี่เป็นผู้ขาดี จะทาแปลให้นิดนึงกติบทไม่ออกมาพอดี
ให้มาเผาข่อยอยู่หมองนี่เด้อเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม
ว่าหันต่อแล้วอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูป หน่อย
ขอสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาตั้งไว้ จงสำเร็จโดยพลันทันที สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปันนรโสยธาม มณีโชติราโสยธาม ขอความดำริทั้งปวงของท่าน จงเต็มบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ15 ค่ำและเหมือนแก้วมณีโชติอันให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวงฉันนั้น สัพพิติโยวิวัชชันตุ ขอความเสนียดจันไลทั้งหลายจงผ่านพ้นท่านไป สัพพโรโควินัสตุ ขอโลกทั้งปวงของท่าน จงพินาศหายไป มาเตภวัตวันตรายโย ขออันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ท่าน สุขี ทีคายุโกมภวา ขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนานอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปรัง พรทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมี จงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
อ๋อ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวย สวัสดีนะคะ
ภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน
ถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ในการทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอมงคลทั้งปวงจง อานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ปฏิภาณธนสารสมบัติ มีทรัพย์สินเงินทองบ่อึดบ่อยาก เทวดา
ถ่ายบรรยากาศให้ FC
พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ เพิ่น
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของพระพุทธเจ้า
ฮะ บ่ คะ เจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะ
เ
เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ มีไผฝันเห็นนั่นหลวงพ่อเพิ่นบ่ บ่ เพิ่นอายุเท่าใด
อ้าว บ่ฮู้เลย มาดูอยู่สามเทื่อแล้ว
ฮะ
บ่ค่อยรู้จัก
แน่
บ่เบิ่งเมรุเพิ่น
ยังบ่ฮู้อายุเพิ่นบ่
บ่
อายุเท่าใดค่ะ ต้องถาม
บ่ พี่ บ่มาเอาเลย เพิ่นบ่ถ่ายดอก
อ๋อ
เพิ่นบ่จะถ่ายแล้ว ถามอายุเท่าใด
อายุหลวงพ่อเท่าไหร่
64 64
หืม 64 บ่ โอ้ 64
137
ฮะ
เป็นพระพุทธเจ้าอยู่น้ำเฮาตลอดธรรมก็อยู่น้ำเฮาตลอดสังโฆอยู่น้ำ
อะไร 173 173 คือหยัง พศเพิ่นบ่
ก็
เฮาตลอด
พศแล้ว173
คุณของพระพุทธเจ้ามีสามปัญญาคุณ
173
นี่จะถามซื้อเลขบ่
มหากรุณาธิคุณบริสุทธิ์คือใจ
เพิ่นไอ้ เว้าให้ FC ฟังค่ะเธอเพิ่นอยากเสี่ยงโชคอีหยังก็ค่ะ
คุณของพระธรรมสามละเว้นความชั่วกระทำความดีทำใจประเสริฐคือใจ
เธอเพิ่นอยากเสี่ยงโชคก็เลยถามอัน
คุณของพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบปฏิบัติพอดีคือใจยังเป็นบ่โก
อายุของอันหลวงพ่อเพิ่น นะคะ ก็ประมาณ 63 ย่าง 64 เนาะ
เพิ่นก็มักเลขเลยเพิ่นผู้ไปนี่ก็ได้
ยังเป็นบ่เป็น
63 ย่าง 64
แต่ว่าเพิ่นพิการ
ค่ะ กะเพิ่นก็บอกถืกอยู่ได้อล่ะแตะกอน
แม่นอยู่บอกเลขดีอยู่เด้
ค่ะ กะจังซอยสร้างเมรุเพิ่นกะจนแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้มาสั่งแม่เพิ่นบ่เจ้า
นั่นเด้
โอ
กะ FC นี่นะคะเพิ่นก็ซอยกันสร้าง
้
ก็โอนเงินมาถึงกองเฮ็ดกฐินกันหยังจังซี่นะ
ที่ดี แก่เด้อตอนนี้ตัวมีโลกไม่สุข
สำหรับ อันนี้ก็บอก FC ไว้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ
จะเป็นแหล่อยู่น้ำฟ้าเป็น
บอก FC ไว้นะคะสำหรับหลวงพ่อท่านนะคะ ก็ได้มรณะแล้วนะคะวัดป่าบ้านคำหมวยนะคะสวัสดีค่ะ
จะได้เป็น
<laughs> คุณครู
เราจะถึงหน้า
จะได้ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ใหญ่นะคะสวัสดีทุกคนเด้อใต้บรรยากาศสวัสดีค่ะ โอ้น้องแอลเจอน้องแอลพอดีเลย คือสวยแถมมันนี่ สวยเป็นพิเศษ FC ถามหาอยู่บ่ได้ไปหา มีอยู่บ่มื้อนี่
ฮะ
มีอยู่บ่มื้อนี่
มันนี่บอก
ฮะ อ่ะนี่อ่ะ เอาไว้ใส่ละปากกา เขียนเขียน
จาวตสังขารา
พอดีเลยโชคดีเลย
อุปทาวยธรรมิโน อุป
ฮะ
ติตวานิรุสันติ เต
เอาของดีให้เนาะแอล
สังอุปาสโม
เอฟแน่
โค
ถือแล้วพี่น้อง
เพตตังอวันติจามารันตุจาโม
<laughs> ของดีก็ของดี
สัพเพ
นะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาเจอน้องแอลพอดีนะคะท่านผู้ชม
ตา
ก็เลยจะขอโชคกับน้องแอลนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอลเขียนเสร็จก่อน เดี๋ยวจะได้ดูกัน
เอวังเมวะอิโตทินังเปตานัง
ตำไทยบ่ตำไทยหรือตำลาวเนี่ย
สัพเพ
497
ปา
789
โยยะถา
665
ภวันโต
โอ้
สัม
เบิ่งเงินในกระเป๋าก่อนจะเขียนให้หลายหลาย <laughs> เขียนให้หลายซะได้เดี๋ยวนี้ มันอีหยังนี่ มันของอีหยัง ของไทยหรือของลาว เอาวันที่ให้หน่อย วันที่ให้หน่อย วันที่เท่าไหร่
โอ้ย ถึงสั่นอยู่ เอาเขียนเอา
ฮะ
เขียนเอาด้วย
วันที่ มันก็ได้ตั้งกล้อง เขียนเลย เขียนเลย มันอันนี้อยู่ หนึ่ง
มือสั่น
วันที่ 1 เหรอ วันที่ 1
ค่ะ วันที่ 1
อ๋อ ตำไทย รัฐบาลไทยบ่ ใช่ไหม
ตำไทยแล้วสามตัว
ตำไทยหรือตำลาว
ครูไก่เขียนวันที่ให้หน่อยค่ะ รบกวนคุณครู วันที่ 1 ว่าซั่น
1
1 ค่ะ
68
มันโตใดแน่นี่ 497 ให้เพิ่นอันนั้นก็ได้ อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ 497
789 789
โอ้ ค่ะ
9 665 78 แล้วก็ 49
อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ถึกแล้ว ถึกแล้ว ถึกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้กับ FC ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไปเสียค่าประกัน
ซื้อทางนาคูได้
เสียค่าประกันลูก
เพราะว่ามีเจ้ามืออยู่มุกดาหารพร้อม
แล้วมื้อแลงมาก็ถืกเลข 30,000
ของน้องแอ๋วนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นตัวเลขของน้องแอ๋วนะคะ ให้เป็นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะ 497 789 665 แล้วก็ 78 แล้วก็ 49 นะคะ แอ๋ววงกลมตัวใดแอ๋ว เน้นนะแม่ มีตัวเน้นนะแม่ ดูตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม 789 สรุปว่าเน้นหมดสุโตแม่นบ่คะนี่
เน้นแค่นี้นะ
อ๋อ เน้นแค่นี้ อ่ะ พี่น้องเพิ่นให้แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขชัดๆ
กำลังตัวเน้นนั่นไม่แน่
ๆ เอาถ่ายรูปเลย สรุปคือเน้นหมดสุโต
ซื้อตัวใดก็คือเนาะ
ซื้ออันแอ๋วซื้อตัวใดก็ถืกกันบ่นี่
ศูนย์หยังก็อีหล่าแอ๋ว
อ๋อ อันนี้ฝันอยู่บ่คะ คือจังใด
อันนี้มันเป็นเลขฝันมันปู่ให้
เอาเว้าสู่ FC ฟังแหน่ คือปู่เอาให้คือเก่าบ่
แม่น
ผู้เทื่อกับปู่เอาให้
แม่น
ค่ะ
งวดบางอย่างนี่ที่มันออก 779
ค่ะ
แล้วก็ 23 ก็ถืกทั้งบนทั้งล่าง งวดเมื่อกี้เด้
งวดเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่างคือกันบ่
แม่น ได้เลขสามตัว 779
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนไปอัน 500 คูณ 500 779
400,000 กว่า
779 มาแสดงว่ากี้นี่ถืกหลายตัวนี่
ถูกเลย
ป๊าด
เต็งอีกโต๊ดอีกแล้ว
โอ้ เต็งโต๊ดเลยอะ
ฮะ
มีผู้ถืกนำบ่ค่ะ
ก็บ่ได้บอกไผค่ะ ก็มีแต่ทายาทถืกนำ เขาก็บ่ซื้อหลาย
เอฟซีโทรมาหาบ่แอล
บ่จ้ะ
อ๋อ ถืกฮ้ายอีกแล้วเนาะ ข่อยลงคลิปนี้ไป เจ้าเป็นหยังคือบ่ไปหา ถืกฮ้ายอีกแล้ว <laughs> เจ๊ตังถืกฮ้ายแล้ว
ศูนย์หยังก่อนหนู 093 บ่
ฮะ
เบอร์โทร
แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่ปู่มาบอก
นี่เด้จ้ะ
สามตัวนะคะ 779 แล้วก็ 23 ใช่ไหมน้องแอ๋ว
จ้า
เข้าทั้งบนทั้งล่าง ถูกเท่าไหร่ก็ 500 คูณ 500 ติ
จ้ะ
ให้ผู้ใหญ่ไปถูเฮือนให้แหน่เด้อ บัดทีนี้
อ๋อ
ได้สร้างคฤหาสน์แล้วบัดต้องได้สร้างไอ้
เฮ็ดจะได้ละบัด
สำนักแล้วบัดทีนี้ ฮะ ดูแลให้ดอก
โอ้ย คู่ไปทำบุญ
อัน แล้วได้เฮ็ดหยังให้ปู่อยู่บ่คะ ได้งวดนี้ไหม
งวดนี้เฮ็ดให้แล้ว แต่ว่าอันหลังจากเฮ็ดบุญแม่แล้วก็
ค่ะ
เฮ็ดที่ให้เพิ่นอยู่ สิสร้างหม่อง สิเฮ็ดเข้าไปในเฮือนเลย
ค่ะ
เฮ็ดอยู่ในเฮือนเลย เฮ็ดเป็นห้อง
เอฟซีถามว่าน้องแอ๋วอยากจะขอเลขอีกได้บ่ว่าซั่น จะให้ได้ไปตามได้บ่ หรือว่าจังใด อย่าลักเอาผู้เดียวหลายว่าซั่น <laughs> เอฟซีว่า ยามให้เอฟซีก็ให้มานำแหน่เพิ่นว่า
จ้า ไปติดตามได้อยู่
ค่ะ
ย่ายังก่อน
งวดที่แล้วนี่ 500 คูณ 500 พุ้นติน้องแอ๋ว
จ้า
ได้หลายแสนบ่งวดว่าหั่น
ได้หลายอยู่ พอสมควรอยู่
ค่ะ ใกล้มื้อนี่มีการเปลี่ยนแปลงบ่คะเลข
บ่จ้ะ เปลี่ยน
ตัวนี้เลยใช่ไหม อ๋อ นะคะ สำหรับตัวเลขก็จะเป็น 497 789 นะคะ แล้วก็ 665 7849 นะคะ ค่ะ แต่ว่าไอ้สามหางนี่คือเน้นเลยเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะ เน้นเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เลขปู่บอกคือเก่าเนาะ เพิ่นได้สั่งหยังบ่ค่ะงวดนี้
งวดนี้เพิ่นบ่ได้สั่งหยัง แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นำสององค์เด้บัดนี้
เอามาสองพุ้นติ
มาองค์ผู้หญิงก็มาเด้บัดนี้ องค์ผู้ชายก็มาบัดนี้
ค่ะ ผู้หญิงก็มา
มาอยู่สององค์อยู่นำหนูอะ
ค่ะ
หนูก็ปฏิบัติเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
เพิ่นว่าจังใดแน่
เพิ่นก็บ่ว่าจังใด เพิ่นมาอยู่นำก็ให้เพิ่นอยู่นำ
แต่ว่าโชคนี่เฮาขอเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่
โชคเพิ่นให้เบิดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ถิ่มกระดานให้คือเก่านั่นล่ะ
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดจะได้เอ็ดโยนคือเก่าบ่
โยนขึ้นหลังคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ อาจจะได้ขอ FC รวยๆนำในเด้องวดนี้
จ้า
ถ้าเกิดว่า FC นะคะ ที่ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะคะ ผู้ใดที่ขอตัวเลขของน้องแอ๋วมื้อนี้ถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่ามางานศพของหลวงพ่อรวยนะคะ ท่านอายุได้ 63 ย่าง 64 เนาะ ใช่ไหมคะคุณครู 63 ย่าง 64 นะคะ วันที่ประชุมเพลิงนี่จะเป็นวันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2568 นะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขวันนี้นะคะ ฝากแนวทางของน้องแอ๋วนะคะ เผื่อท่านผู้ชมจะโชคดีมีโชคลาภนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทำบุญด้วยกันนะคะ
8384
น้องแอ๋วขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะแวะไปหาเด้อ หม่องนี้มันเว้าดังบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปซะก่อนนะคะ จะได้ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนนะคะ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของน้องแอ๋วนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ มาเจอน้องแอ๋วที่นี่นะคะ น้องแอ๋วให้มานะคะ 497 789 665 78 แล้วก็ 49 นะคะ น้องแอ๋วงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 779 สามตัวตรง แล้วก็ 23 ตรงๆ นะคะ ว่าปู่มาบอกนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่แอดไม่ได้ไปตามนะคะ บางทีแบบว่าจังหวะช่วงเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมานะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเนาะ แต่ว่าพอดีบังเอิญมาเจอก็เลยจะขอถามแนวทาง งวดที่ผ่านมาน้องบอกว่าเข้า ถูก 500 คูณ 500 นะคะท่านผู้ชม ก็ได้เยอะอยู่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ เผื่อท่านผู้ชมโชคดีนะคะ อยากจะร่วมทำบุญกับน้องแอ๋วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เป็นแนวทาง ยังไงเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วย ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีโชคลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ